กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับที่เป็นกันเยอะมากแล้วก็บ่อยมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สอบถามผมเข้ามาใน inbox พอสมควรเลยนะครับ ก็คือปัญหานี้ก็คือ Windows เสียงเบานะครับ หรือ Windows เปิดเพลงใน Chrome นะครับ หรือเข้าใช้ Chrome นะครับ Google Chrome นะครับ เสียงเบามากนะครับผม ทั้งๆที่คุณผู้ชมมาปรับ volume ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เต็ม speed แล้ว แต่ก็ยังเสียงเบาเหมือนเดิมนะครับ เสียงมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับนะครับ ก็วิธีการแก้ปัญหานี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ Search นะครับ ถ้าใครไม่มีแบบผมนะครับ ก็อาจจะเป็นที่แว่นตรงนี้ครับ มีไอคอนแว่นตรงนี้ให้เราคลิกที่ไอคอนแว่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือถ้ายังไม่เจอนะครับ คลิกขวาที่ taskbar นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาที่ Search ครับ เรามาที่ Search Box ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Show Search Box นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เข้ามาตรง Search เรียบร้อยแล้ว ให้เราพิมพ์ไปเลยครับ Setting นะครับ นี่ครับ S E T T นะครับ จะเจอตรงนี้เลยนะครับ Setting คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ไปที่ System นะครับ อ่า แล้วก็มาที่ Sound ครับ พอเรามาที่หมวดหมู่ Sound แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ ให้เรามาที่หมวดหมู่นี้ครับ Advanced Sound Option นะครับผม แล้วก็จะเจอคำว่า App Volume and Device Preference นะครับผม ตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลย อ่า เห็นไหมครับ Chrome ผม ผมรู้แล้วสาเหตุที่ Chrome ผมเสียงเบานะครับ ก็คือ ผมอยู่แค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง เห็นไหมครับ ผมสามารถเพิ่ม volume ขึ้นมานะครับ ประมาณ แปดสิบ กำลังดีเลยประมาณนี้นะครับ ส่วนแอปอื่นนะครับ ก็มาเลือกได้นะครับ ถ้าเราเปิดแอปอื่นอยู่นะครับ เนี่ยครับ นี่ผมใช้ Camtasia ในการตัดวิดีโอนะครับ นี่เต็มร้อยเลยเนี่ยครับ Line Media Play นะครับ ก็เต็มร้อยหมดเลย อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ Master Volume นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เจ็ดสิบหก ก็กำลังดีละอ่ะ เป็น แปดสิบห้า ละกันนะครับ นี่ครับ ก็คือสาเหตุนะครับ หลักๆเลยนะครับ กับการที่ว่า อ่า Google Chrome หรือ Windows ของเราเสียงเบานั่นเองนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมคนไหนติดปัญหานี้อยู่นะครับ เข้า Chrome แล้วเสียงมันเบามากนะครับ ลองมาเพิ่ม volume ตรงนี้ดูนะครับ ผมเชื่อเลยว่าเป็นที่อันนี้แน่นอนนะครับ ไม่เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่เกี่ยวกับลำโพงของเราแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเรามาเพิ่ม volume ตรงนี้เต็มร้อยแล้ว แล้วเสียงมันยังเบาอยู่ อันนี้น่าจะเป็นที่ฮาร์ดแวร์แล้วครับ หรือตัวลำโพงของเรานะครับ แต่ส่วนมากนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยผมรับรองแล้วว่าเป็นเพราะตรงนี้เลยครับ ตรงแอปเนี่ยครับ App Volume เนี่ยครับ เราต้องมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับให้เขา มี เสียงเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ถ้าปรับตรงนี้มันก็คือการปรับ volume ใน ใน พี ซี ของเราหรือใน Windows แต่อันนี้ปรับ โดยแอปเลยนะครับ เราเปิดแอปอะไรนะครับ เราก็มาปรับแอปหรือลดลงก็ได้ครับ ถ้าเสียงมันดังเกินนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับที่ผมมาบอกคุณผู้ชมกันนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับ เผื่อผู้อื่นที่กำลังติดปัญหานี้ก็จะได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วแก้ปัญหากันได้นะครับผม หรือคุณผู้ชมคนไหนมี ข้อมูลดีๆนะครับ ที่ มีแบบน่าจะเป็นประโยชน์เข้ามาแชร์แบ่งปันกันได้นะครับผม หรือคุณผู้ชมคนไหนอยากให้ผมสอนอะไรนะครับ ติดปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ